สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีๆ ที่เห็นแล้วเชื่อว่าทุกคนจะดีต่อใจ เช่นเดียวกับแอดมินอย่างแน่นอนครับ เป็นโมเมนต์เรื่องราวในลีกญี่ปุ่นมากันที่สโมสรโตโยต้าของเตยหัตถยาบำรุงสุขกันครับ ที่แน่นอนว่าเธอได้นำวัฒนธรรมดีๆ ที่คนไทยเราใช้กันไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ในวีลีก ลีกญี่ปุ่นเราได้เห็นอยู่ประจำเลยครับ เช่นเดียวกับคลิปนี้ที่เป็นโมเมนต์น่ารักก่อนแข่งขันของเตยหัตถยาบำรุงสุข ที่เธอได้มีการไหว้เพื่อนๆก่อนที่จะลงสนามครับ ซึ่งเพื่อนๆทีมโตโยต้าก็น่ารักมากๆเลย มีเพื่อนร่วมทีมเป็นสาวไทยก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของไทยเราเป็นอย่างดีครับ มีการไหว้เตยกลับด้วยครับ ตามภาพเลยครับ ดูได้เลยเพื่อนๆมีความนอบน้อมเป็นอย่างมาก มีการโน้มตัวแล้วก็ไหว้เตยหัตถยาบำรุงของเรากลับ เป็นโมเมนต์เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยครับ นี่แหละครับเพื่อนต่างชาติ เมื่อได้มาอยู่กับสาวไทยของเรา สาวไทยของเราได้ร่วมทีม ก็น่ารักให้เกียรติสาวไทยของเราเป็นอย่างมากเลยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์เป็นภาพที่น่าประทับใจ น่ารักมากๆ เห็นแล้วก็อมยิ้มแล้วก็ดีใจแทนเตยจริงๆครับ ที่เพื่อนนั้นรักเธอแล้วก็ให้เกียรติเธอขนาดนี้ ก็แน่นอนละครับ อย่างเตยเธอก็ถือว่ามาโลดเล่นให้กับทีมโตโยต้าอีกครั้ง ก็มีความสนิทสนมกับเพื่อนๆร่วมทีมหรือว่าทีมงานต่างๆเป็นอย่างดีครับ แล้วทีมงานก็มีการให้เกียรติสาวไทยของเราอย่างดีงามด้วย น่ารักมากๆเลยครับ